ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเตรียมนักกีฬาไว้ครับโค้ชต่อ
อ๋อใช่ครับ
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซีเกม
โอ้โหนี่แหละครับ
ฮะ จักรยานเราจัดหนักจัดเต็มทุกรายการครับ
ใช่ครับใช่ครับ สำหรับเสือภูเขานี่ก็ประมาณสักเจ็ดเหรียญทองนะครับในการชิงชัย
ครับใช่ครับมีทั้งประเภทเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายครับมีประเภททีมรีเลย์
ใช่ครับ
มีประเภท eliminator ครับ
รวมๆแล้วทั้งประเภทลู่ประเภทถนนประเภทเสือภูเขา
ก็ยี่สิบเกือบสามสิบเหรียญแล้วครับ
ใช่ครับเยอะมาก
ถ้าจัดแข่งขันครบทุกรายการนะครับทุกประเภทด้วย
ใช่ครับ เราก็มาช่วยกันเชียร์นะครับ
ไปต่อครับท่านผู้ชมครับธนินชวันเดชผลครับ สรุปแล้วลุงตู่ครับเขาตัดสินใจลงรุ่นทั่วไปชาย
จากบิ๊ก อ๋อ โอ้โห
ครับ
ลุงตู่นี่เองนะครับ
ครับ ขี่ให้น้องๆดูครับ
ใช่ครับ
ลุงตู่นั้นอายุสี่สิบเก้าปีจากมิชลินไบโอ
นี่แหละครับ ตามเพลงครับลุง้ตู่ลุงตู่อยู่ไหนนะครับอยู่ไม่ใกล้อยู่ไม่ไกลอยู่ที่จันทบุรีนะครับแหม
ครับ นี่นี่เองครับอ่าอ่า อ่าไม่อ่า
อยู่ โดนตูดเสียงแล้ว
อ่าดีครับครับดีๆนะครับนะ อ่าอย่าให้งานเข้าผมนะครับโค้ชต่อครับพี่น้องผมรักทุกคนนะครับ
อ๋ อ ครับผม
ดูครับกลัวที่ไหนครับเดชวัน
นี่ครับนี
โอ้ธนินชวันเดชผลครับ
่
ยังเก๋าครับยังเก๋า
อายุไม่ใช่ปัญหาอายุไม่ใช่ปัญหา
ครับ ปัญหาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เนินสุดท้ายครับ
อ่าครับ
ขอเบาดีกว่า
ครับปลอดภัยไว้ก่อนครับโอ้นะครับนาตูน
อ่านาตูบอกว่าลูกนี้มันไกลไป
ใช่ครับ
ลูกนี้ไปไกลไปขอกลับขอเอาเอาแรงกลับ ไปกลับบ้านไปทำงานดีกว่า
ใช่ครับนี่แหละครับ โอ้โหเป็นมิตรรักแฟนเพลงสายจักรยานของผมที่มีความสุขมากในการเข้าร่วมการแข่งขันครับเน้นเข้าร่วมไม่เน้นอันดับครับ
ใช่ครับ ในรุ่นทั่วไปชายมีทั้งหมดเก้าคนนะครับ
ครับ ลงมาแล้วครับ หาอะไรนะ
เขียวซะแล้วนะโอ้โหต้องเขียวนะ
โอ้โห